สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกๆท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องเพียรพารวยชาแนลนะคะ มาพบกันนะคะในแนวทางฮานอย3นอยนะคะ สูตรวัดใจ3นอยนะคะพี่น้องจ๋าเข้าหรือหลุดนะคะ มาชมพร้อมๆกันเลยจ้าสำหรับพี่น้องที่ตามสูตรวัดใจนะคะ พี่น้อง ก็สำหรับวันที่15นะคะ แนวทางออกรอบพิเศษนะคะ48นะคะ48ล่าง มาตัววิ่งนะคะ แต่ว่าเอสเจาะไม่เข้าเนาะรอบพิเศษนะคะ993นะคะ ให้รูดเน้นรูดไปที่3นะคะ พี่น้องจ๋าเด่นมานะคะ แต่ว่าเอสเจาะไม่เข้านะคะ เนี่ยเจาะได้แค่36นะคะ พี่น้องจ๋า เจาะได้แค่36เนาะถ้าวิ่งรูดก็เข้านะคะ39แต่ว่าเจาะไม่เข้าเนาะรอบปกตินะคะ95 95ดูแล้วไม่มีนะคะ พี่น้องจ๋า ส่วนรอบปกติบนนะคะ25นะคะ25มานะคะ ตรงๆนะคะพี่น้อง ก็ตัวเด่นก็มานะคะ รอบ VIP นะคะ72 72มาอีกแล้วนะคะ ตัววิ่งมานะคะ เข้า72นะคะ พี่น้อง ตัวเจาะก็มาตัวชอบนะคะ พี่น้องแอดชอบนะ27เนาะ ส่วนรอบ VIP บนนะคะ04เนาะไม่มาทั้งบนทั้งล่างนะคะ สรุปก็คือรอบปกติรอบพิเศษหลุดบนหลุดล่างนะคะ รอบปกติบน รอบปกติหลุดล่างเข้าบนนะคะ รอบ VIP เข้าล่างหลุดบนนะคะ พี่น้องจ๋าไปตามลุ้นกันต่อนะคะสำหรับวันที่16เนาะ ก็ก่อนที่จะไปรับชมนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดโปรดรับชมด้วยความบันเทิง เด็กต่ำกว่าอายุ 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ ก็ไปตามลุ้นกันต่อนะคะสำหรับวันที่ 16 นะคะ พี่น้องจ๋า วันที่ 16 เดือน 5 แนวทางฮานอย3นอยนะคะ สูตรวัดใจ3นอยนะคะ ช่องแอด Pierrapharoi นะคะ Pierrapharoi เข้ามาแล้วนะคะ ก็ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์นะคะ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้มีกำลังใจคำนวณตัวเลขมาฝากพี่ฝากน้องนะคะ สูตรวัดใจนะคะเจาะให้2ตัวบนล่างนะคะ พี่น้อง เด่นนะคะ เด่นวิ่งนะคะ สำหรับพี่น้องชอบตัวเด่นก็ สำหรับพี่น้องชอบตัวไหนก็เลือกเอาไปพิจารณาเป็นแนวทางได้นะคะ เด่นนะคะ เด่น5กับ0นะคะ วิ่ง6กับ2นะคะ นำมาเจาะคู่5กันนะคะ59 57 56ก็จะเจาะคู่เด่นอย่างละ5คู่เท่านั้นนะคะ53นะคะ52นะคะแล้วก็0นะคะสำหรับ0ก็09นะคะ07 06 05 02นะคะอย่าลืมไปกลับนะคะพี่น้อง พี่น้องจะถามใช่ไหมคะว่าให้รูดตัวไหนใช่ไหมคะ ให้รูดนะคะรูดรูด รูด ตัว0นะคะ ระหว่าง5กับ0นะคะน้ำหนัก0มากกว่านะคะ รูด0 0 0นะคะพี่น้อง มองเห็นไหมเนาะ เดี๋ยวเอสเน้นให้นะคะพี่น้อง เอสชอบนะคะ59 56 52 09 06 05นะคะอย่าลืมไปกลับนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกการติดตามรับชมนะคะถ้าชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะป้องกันการลืมนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ